สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะครูต่างประเทศจากโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา เก้านาฬิกาหกนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ศาสตราจารย์กิตติคุณ นายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันสิริริน ที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะครูจากโครงการความร่วมมือการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ จากสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ในโอกาสที่มาฝึกอบรมและศึกษาดูงาน การพัฒนาเด็กและเยาวชนในประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเกียรติบัตร และกราบบังคมทูลรายงานผลการฝึกอบรมและแผนการดำเนินงานของโรงเรียนในการฝึกอบรมดังกล่าว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดอบรมครั้งนี้ ตามที่มีพระราชดำริให้ขยายผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในโรงเรียนสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ โดยมีพระราชประสงค์ให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีโอกาสเพิ่มพูนความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดำเนินกิจกรรมพัฒนาโรงเรียน รวมถึงทบทวนความรู้ให้กับโรงเรียนเดิม และเพื่อจัดทำแผนพัฒนาของโรงเรียนในปีต่อไป การดำเนินงานมีการบรรยาย การศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน จัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดสระแก้ว จังหวัดราชบุรี และกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้ศึกษาดูงานรวม ห้าสิบ คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงประกอบพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ ณ วัดโปรดสัตว์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ ณ วัดโปรดสัตว์ อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยโบราณสถานสำคัญในวัดคืออุโบสถ ซึ่งพระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสนิทพงศ์พัฒนเดช ทรงสร้างขึ้นเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยศาสตราจารย์หลวงวิสารศิลปกรรมเป็นผู้ออกแบบ ตั้งแต่สร้างแล้วเสร็จจนถึงปัจจุบันไม่เคยได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ใหญ่เลย จนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ กรมศิลปากรเริ่มเข้าดำเนินการอนุรักษ์วัดโปรดสัตว์และดำเนินการทางโบราณคดีและการอนุรักษ์เรื่อยมา ครั้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดสรรงบประมาณบูรณะวัดโปรดสัตว์ทั้งในส่วนโครงสร้างฐานรากของอุโบสถที่เสื่อมสภาพเนื่องจากถูกน้ำท่วมขังเนื่องจากถูกน้ำท่วมขังเป็นประจำและส่วนองค์ประกอบสถาปัตยกรรมของอุโบสถและเจดีย์ประธาน โดยคณะทำงานได้นำแผนผังรูปแบบสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของศาสตราจารย์หลวงวิสารศิลปกรรมมาร่วมพิจารณาในการอนุรักษ์คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ทรงหล่อพระพุทธธรรมมิ่งมงคลรัตนโกติราชหรือหลวงพ่อโปรดสัตว์จำลองเป็นโลหะทองเหลืองขนาดหน้าตัก สามสิบสอง นิ้วจำนวนหนึ่งองค์สำหรับประดิษฐานในอุโบสถเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ปิดทองบูชาแทนการขึ้นไปปิดทององค์จริง ที่สันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุถึง สามร้อยสามสิบเอ็ด ปีซึ่งประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่บนฐานทุกชีในอุโบสถเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ วัดโปรดสัตว์เป็นวัดที่มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเคยใช้เป็นสถานที่รับรองคณะราชทูตจากลังกาในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครั้นเมื่อสิ้นกรุงศรีอยุธยาวัดแห่งนี้ถูกทิ้งร้างจนกระทั่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิทต้นราชสกุลสนิทวงศ์ได้ทรงปฏิสังขรณ์ขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่และได้รับการอุปถัมภ์จากราชสกุลสนิทวงศ์สืบมาปัจจุบันมีพระสมุอำนาจจินตกวิเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษาห้ารูป สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยและทำหมันให้แก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพิมานจังหวัดนครราชสีมา เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของโรงพยาบาลสัตว์เพื่อผ่าตัดรักษาสุนัขของประชาชนจำนวนห้าตัว อาทิผ่าตัดก้อนเนื้อที่เปลือกตาขวาผ่าตัดก้อนมะเร็งผิวหนังบริเวณหลังผ่าตัดซ่อมกระดูกบริเวณข้อศอกทั้งสองข้างผ่าตัดนิ่วกระเพาะปัสสาวะและผ่าตัดทำหมัน ก้อนเนื้อในสุนัขพบได้ทุกสายพันธุ์ โดยเฉพาะสุนัขที่มีอายุมาก เป็นก้อนเนื้อที่เป็นได้ทั้งเนื้องอกธรรมดา หรืออาจพัฒนาลุกลามเป็นมะเร็ง ทีมสัตวแพทย์จะเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อไปตรวจวินิจฉัยเพื่อยืนยัน หากตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง ควรรีบทำการรักษา ปัจจุบันมีการรักษาหลายรูปแบบ ทั้งการให้เคมีบำบัด การผ่าตัด การใช้รังสีรักษา หากสัตว์เลี้ยงได้รับการตรวจวินิจฉัยว่ามีความผิดปกติของก้อนเนื้อ หรือพบเป็นมะเร็งตั้งแต่ระยะแรกๆ จะทำให้การวางแผนการรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีโอกาสหายได้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระดำริให้จัดตั้งโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน เป็นโรงพยาบาลสัตว์แห่งที่ห้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ให้บริการตรวจรักษาและฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยทีมสัตวแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญและอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย ทั้งนี้เนื่องในวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพื่อสนับสนุนภารกิจในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอเชิญชวนประชาชนนำสัตว์เลี้ยงมารับบริการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกแห่งทุกวันในวันเวลาทำการตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ Train the Trainer หลักสูตรการพัฒนา Soft Skills โดยกระบวนการวิศวกรสังคมสำหรับคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏรุ่นที่สองระยะที่หนึ่ง พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ Train the Trainer หลักสูตรการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมสำหรับคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏรุ่นที่สองระยะที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศร่วมกับมูลนิธิไทยยั่งยืนขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยมุ่งเน้นการสร้าง soft skills ที่สังคมต้องการได้แก่ critical thinking and problem solving skill communication skill collaboration and teamwork skill และ creativity and innovation skill โดยในการอบรมระยะแรกจำนวน หก วัน ห้า คืน เป็นการ Up Skills และ Re-Skills คณาจารย์ เรื่องทักษะการเป็นวิทยากรกระบวนการ ทักษะการสื่อสารของนักเล่าเรื่อง จิตวิทยาและภาษาสมอง เพื่อการจัดกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการโค้ช และการจัดการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม บนพื้นฐานเครื่องมือ ห้า ชิ้น แบบมุ่งเป้าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับนักศึกษาหรือ Student Based Outcome การอบรม Train the Trainer หลักสูตรการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม จึงเป็นการสร้างคณาจารย์ผู้นำการเปลี่ยนแปลง ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สามารถบ่มเพาะนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นบัณฑิตนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรมที่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย โดยจะมีการบ่มเพาะและฝึกฝนคณาจารย์ในประเด็นต่างๆ เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องในระยะที่สอง เดือนนับจากนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาไปวางที่หน้าหีบศพเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตและเชิญดอกไม้พร้อมตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาตีมอสมายูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสมาชิกเอกณรงค์ระแก้วเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุ ใช้อาวุธปืนและกดระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ ยี่สิบ สถานีตำรวจภูธรยะรังและเจ้าหน้าที่สมาชิกอาสารักษาดินแดนเหตุเกิดบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลยะรังหมู่ที่สามบ้านบินยาลีมอตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดโคกย่าคาอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี โอกาสนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาพระราชทานไปวางที่หน้าหีบศพด้วย และจากเหตุการณ์เดียวกันนี้ยังมีเจ้าหน้าที่และประชาชนได้รับบาดเจ็บและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปัตตานีจังหวัดปัตตานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาตีเมาะสดีมาอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทอิสมาแอนจิตหลังอายุ สามสิบสอง ปี สิบตำรวจโทสราวุธสุสัน เก้า ปีสิบตำรวจตรีธนพัฒน์โชคมากอายุ ยี่สิบสอง ปีและสิบตำรวจตรีธวัชเสนฤทธิ์อายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลถูกสะเก็ดระเบิดและถูกยิงขณะนี้ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายดาอาเหาะ คนร้ายใช้อาวุธปืน ระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ ยี่สิบ สถานีตำรวจภูธรยะรังและเจ้าหน้าที่สมาชิกอาสารักษาดินแดนด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่ไปพบกับคุณวรรณวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อนสวัสดีค่ะ